ลิ้นของหัวใจ อันนี้ก็ลิ้นกั้นบนล่าง อันนี้ลิ้นที่โคนเส้นเลือดนะครับ อันนี้ก็จะไปปอดเนาะ เข้าปอดนะครับ อันนี้ไปร่างกาย ลิ้น A ไปร่างกายนะครับ สิบสาม ข้อความใดถูกต้องนะครับ เส้นเลือดฝอยมีแรงดันต่ำที่สุดนะครับ ข้อที่ผิดเนาะ แรงดันต่ำสุดจะเป็นเส้นเลือดเวนนะครับ เพราะเวนไหลเข้าสู่หัวใจนะครับ มันจึงมีแรงดันต่ำนึกภาพมันไหลมาจากขาแล้วขึ้นมาหัวใจเนาะ แรงดันก็ต่ำมากนะครับ ข้อสอง เส้นเวนก่อนเข้าสู่หัวใจมีความเร็วต่ำสุดผิดนะครับ ความเร็วต่ำสุดอยู่ที่เส้นเลือดฝอยครับ เส้นเลือดฝอยมีความเร็วต่ำมากนะครับ เป็นเส้นเลือดที่มีขนาดขนาดเล็กเนาะนะครับ ความเร็วจะค่อนข้างต่ำ เลือดที่อยู่ในร่างกายส่วนใหญ่อยู่ในเลือดฝอยมากสุดก็ผิดนะครับ เลือดในร่างกายส่วนใหญ่เป็นระบบหลอดเลือดเวนนะครับ ค้างอยู่ที่เวนเนาะเลือดเรานะครับ และข้อสี่ถูกต้องนะครับ ลิ้นที่กลับเข้าสู่หัวใจนะครับอ่าเส้นเลือดกลับเข้าสู่หัวใจมีลิ้นกั้น ส่วนออกจากหัวใจไม่มีลิ้นกั้นถูกนะครับ ถ้ากลับเข้าสู่หัวใจคือเวน ลิ้นเส้นเลือดเวนจะมีลิ้นกั้นเพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับถูกไหมครับ ส่วนออกจากหัวใจก็คือ artery ไม่ต้องมีลิ้นกั้นนะครับ เวนต้องมีลิ้นกั้นเพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับนะครับ ไหลแต่ขาขึ้นมา ถ้าเราไม่มีลิ้นเลือดก็ไหลกลับที่เดิมนะครับ ไหลกลับไปที่เท้าเหมือนเดิม เวนมีลิ้นกั้น ส่วน artery ไม่มีลิ้นกั้นนะครับ เวนเข้าสู่หัวใจ artery ออกจากหัวใจนะครับ โอเคนะครับอ่ะสิบสี่ การตรวจเลือดพบผู้ป่วยเอดส์จะพบเม็ดเลือดขาวใดน้อยที่สุดนะครับ เอช ไอ วี ไวรัสจะเข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาว ชื่อว่าลิมโฟไซต์ตอบข้อสี่นะครับลิมโฟไซต์ถ้าถามทำลายอะไร ถ้าชนิดย่อยนะครับ ชนิด T cell นะครับทำลายชนิด T cell ลิมโฟไซต์ปกติหน้าที่คือเป็นตัวช่วยในการสร้างแอนติบอดีเอาไว้สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งอย่างในการสร้างแอนติบอดีนะครับลิมโฟไซต์ เพราะฉะนั้นเมื่อ เอช ไอ วี เข้าไปทำลายแล้วเรียบร้อยเป็นไง เราก็สร้างแอนติบอดีไม่ได้ถูกไหมครับ ก็เรียบร้อยคราวนี้เชื้อโรคก็แห่แหนเดินขบวนพาเหรดเข้าสู่ร่างกายนะครับ เราก็จะเป็นทุกโรคที่มีบนโลกนี้ตายหมดเลยนะครับ เป็นโรคแทรกซ้อนเนาะลิมโฟไซต์นะครับ ข้อสิบห้านะครับอวัยวะใดไม่เกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือด ระบบน้ำเหลือง และระบบภูมิคุ้มกัน ไม่เกี่ยวทั้งสามระบบเลยนะครับ ทอนซิล ไทมัส ไทรอยด์ ไขกระดูก ข้อไหนไม่เข้าพวกนะครับ ทอนซิลรู้จักที่คอนะครับไทมัสอยู่ตรงหัวใจเราอยู่ตรงนี้ไทมัสเป็นต่อมน้ำเหลืองนะครับไทมัสเป็นต่อมน้ำเหลืองชนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างใหญ่อยู่ตรงเหนือหลอดเลือดของหัวใจนะครับไทรอยด์ไทรอยด์ที่คอไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อเป็นต่อมที่สร้างฮอร์โมนนะครับงั้นไทรอยด์ไม่เกี่ยวนะครับต่อข้อสามนะครับไทรอยด์มีหน้าที่สร้างฮอร์โมนให้กับร่างกายนะครับถือว่าไม่เกี่ยวกับระบบทั้งสามอย่างนี้นะครับส่วนไขกระดูกไขกระดูกก็คืออยู่ด้านในของกระดูกไขกระดูกไว้สร้างเม็ดเลือดนะครับหน้าที่ของไขกระดูกคือสร้างเม็ดเลือดไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงหรือเม็ดเลือดขาวก็มาจากไขกระดูกนะครับมาจากไขกระดูก ส่วนใหญ่ไขกระดูกก็เจอตามกระดูกท่อนยาวๆแขนขาเนี่ยก็จะมีไขกระดูกนะครับ ต่อไปสิบหกนะครับสัตว์ในข้อใดมีระบบเลือดแบบเดียวกันปิดกับเปิดนะครับอ่ะ ใครเป็นปิดใครเป็นเปิดบ้างนะครับส่วนใหญ่ระบบเปิดจำเปิดจะง่ายเพราะเปิดมันมีน้อยนะครับนอกนั้นมักจะเป็นระบบปิดนะครับ อ่ะข้อไหนดี ระบบเปิดพบในกลุ่มพวกแมลงนะครับแมลงเนี่ยจะเป็นระบบเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราข้อนี้จะมีแมลงที่เป็นแมลงเนาะอยู่สองกลุ่มก็คือแมลงสาบและกุ้งนะครับกุ้งก็อยู่กลุ่มเดียวกันเนาะเพราะกุ้งคือสัตว์ที่มีโครงร่างแข็งก็เป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มแมลงนะครับอ่าสองตัวนี้เป็นเปิดนอกนั้นเป็นปิดหมดเลยนะครับไส้เดือนปิดปลาปิดกบปิดกงจอตอบข้อสองนะครับตอบข้อสอง สิบเจ็ดนะครับสารใดไม่จำเป็นต่อการแข็งตัวของเลือดนะครับ ไม่จำเป็นต่อการแข็งตัวอ่ะสองตัวนี้ต้องจำเนาะนะครับวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อการแข็งตัวของเลือดคือวิตามิน เค และแคลเซียมจำคอควายเลยนะครับแคลแข็ง เค แข็งนะครับเนี่ยแข็งเหมือนกันเอ้ยแคลแข็ง เค แข็งนะครับวิตามิน เค และแคลเซียมสองตัวนี้จำเป็นต่อการแข็งตัวของเลือดอ่ะเราไปสองอย่างนะครับไฟบริโนเจนเป็นโปรตีนที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนี่เป็นโปรตีนนะครับอ่ะโปรตีนนี่แหละที่จะสร้างร่างแหเอาไปอุดที่แผลเรานะครับยังไม่เกี่ยวคือโพแทสเซียมตอบข้อสี่นะครับไฟบริโนเจนเป็นโปรตีนที่สร้างเส้นใยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเส้นใยโปรตีนอีกทีหนึ่งนะครับ อากาศเริ่มเย็นเนาะเราเริ่มง่วงนะครับ <laughs> สามารถพูดคุยกันได้นะครับไม่ <laughs> มันจะเงียบเกินไปผมก็เริ่มง่วงนะ สิบแปดนะครับการรณรงค์ให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ระยะหลังคลอดเนื่องจากเหตุผลใดนะครับลูกต้องกินนมแม่นะเพราะลูกเพราะนมแม่มีภูมิคุ้มกันนั่นแปลว่ามีแอนติบอดีตอบข้อสามนะครับถ้าตอบมีแอนติเจนแปลว่านมแม่มีเชื้อโรคนะครับ <laughs> ถ้าเราตอบสี่แปลว่านมแม่มีเชื้อโรคกินปุ๊บน้ำลายฟูมปากนะครับตายครับสิบเก้าการฉีดอ่ะวัคซีนที่หยอดโปลิโอเป็นสารใด วัคซีนอะไรก็แล้วแต่เป็นเชื้อโรคหมดเลยเมื่อเป็นเชื้อโรคตอบแอนติเจนถูกครับตอบแอนติเจนและสองคำนี้อย่าจำสลับเนาะแอนติเจนเชื้อโรคแอนติบอดีภูมิคุ้มกันนะครับ ยี่สิบถ้าตรวจเลือดพบว่าเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นผิดปกติเป็นโรคอะไรนะครับเออ เอนี่ลดแน่นอนเนาะเพราะว่าไวรัสเราไปทำลายเม็ดเลือดขาวนะครับ เออ โลหิตจางทาลัสซีเมียอันนี้อันเดียวกันนะครับอันเดียวกัน โลหิตจางส่วนใหญ่เกิดจากการขาดธาตุอาหารเนาะธาตุเหล็กอะไรเงี้ยนะครับส่วนทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโลหิตจางนะแต่เป็นพันธุกรรมเนาะเป็นพันธุกรรมนะครับงั้นคำตอบคือติดเชื้อถามว่าไม่ติดเชื้อเม็ดเลือดขาวเพิ่มเพราะว่าเม็ดเลือดขาวต้องเพิ่มจำนวนเพิ่มมาทำลายกับเชื้อโรคงั้นเวลาเขาตรวจเลือดเขาจะเช็คว่าเม็ดเลือดขาวเราปกติหรือเปล่าถ้าเพิ่มขึ้นอ่ะเม็ดเลือดขาวอันนี้เพิ่มขึ้นติดแบคทีเรียเม็ดเลือดขาวอันนี้เพิ่มขึ้นติดไวรัสเขาสามารถบอกเราได้เม็ดเลือดขาวอันนี้เพิ่มขึ้นกำลังมีพยาธิอยู่เขาก็จะตรวจจากเลือดของเรานะครับแต่ถ้ามันมีอีกหนึ่งโรคนะครับที่เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นบอกว่าอันนี้เพิ่มนิดหน่อยเนาะแต่มันเพิ่ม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 เนี่ยเราจะเรียกว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับมันเพิ่มผิดปกติมะเร็งเม็ดเลือดขาวภาษาเราเรียกว่าลิวคีเมียนะครับอ่าลิวคีเมียลิวคีเมีย อันนี้คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับแบ่งอย่างรุนแรงมาก ลิวคีเขียนผิด <laughs> ลิวคูลิวคีเมียนะครับมะเร็งเม็ดเลือดขาวอันนี้ก็อีกหนึ่งโรคที่เพิ่มอย่างรุนแรงนะครับมากไปก็ไม่ดีนะครับ <laughs> ระบบภูมิคุ้มกันก็จะเจ๊งนะครับมากเกิน ต่อไปยี่สิบเอ็ดครับข้อใดเป็นความจริงภูมิคุ้มกันจากทาภูมิคุ้มกันทารกได้จากแม่ป้องกันได้ทุกชนิดโอ้ถ้าทุกชนิดเราไม่ต้องไปฉีดแล้วเนาะนะครับผิดนะครับ วัคซีนป้องกันไทฟอยด์ผลิตจากจุลินทรีย์ที่มีชีวิตผิดตายแล้วนะครับตายแล้วปกติวัคซีนเนี่ยแบคทีเรียอาจจุลินทรีย์อาจจะตายแล้วหรืออ่อนกำลังก็ได้แต่มันคงไม่มีเป็นๆเนาะอ่ะเราฉีดปุ๊บเราก็ป่วยทันทีเนาะม้ามเป็นอวัยวะหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดถูกต้องตอบข้อสามนะครับม้ามเป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำเหลืองนะครับจึงสำคัญมากส่วนข้อสี่เซรุ่มคือสารพิษอันนี้ผิดแน่นอนเนาะเซรุ่มไม่ใช่สารพิษเซรุ่มเป็นภูมิคุ้มกันนะครับอันนี้ไม่ใช่ผิด อ่า ต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับข้อใดไม่ใช่ลักษณะของไวรัส เอช ไอ วี นะครับไวรัสทำลายเซลล์เม็ดเลือดทุกชนิดไอ้ที่มีทุกชนิดเวลาสังเกตเนาะมันมักจะผิดนะครับทุกชนิดทุกชนิดเนี่ยหรือเท่านั้นอะไรเงี้ยมันมักจะผิดนะเพราะมันมักจะมีข้อยกเว้นเนาะอันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันทำลายเฉพาะเม็ดเลือดขาวอย่างเดียวเลือดแดงไม่ได้ทำลายไหมครับกลายพันธุ์ได้ง่ายเออหลายคนบอกว่าเอ๊ะจะเป็นข้อนี้หรือเปล่าจริงๆจุดเด่นของไวรัสไวรัสเกือบทุกชนิดนะครับกลายพันธุ์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะมันเปลี่ยนพันธุกรรมเร็วมากนะครับเราเลยฆ่าค่อนข้างยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกก็ตอบหนึ่งนี่แหละเพราะว่ามันทำลายทุกชนิดผิดนะครับสามสี่ถูกแล้วนะครับถ่ายทอดได้เพิ่มจำนวนได้นะครับ ยี่สิบสามข้อนี้ค่อนข้างง่ายหน่อยให้ดูระบบการให้เลือดแบบ เอ บี โอ นะครับหลักการสังเกตง่ายๆว่า O ใจดี O ให้ได้ทุกหมู่เลือดเราก็ควรจะเล็งจากลูกอ่านตัว O ลูกศรทุกลูกควรจะพุ่งออกไปหมดเลยนั่นคือข้อสามนะครับต่อข้อสามอันนี้ง่ายหน่อยเนาะลูกศรทุกลูกต้องพุ่งออกจาก O และพุ่งเข้าหา เอ บี เพราะ เอ บี เป็นผู้รับนะครับ ยี่สิบสี่ข้อใดไม่เป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำเหลืองข้อไหนไม่ใช่ระบบน้ำเหลือง ม้ามถูกทอนซิลถูกไทมัสถูกตอบหมวกไตไม่ใช่ต่อมหมวกไตสร้างฮอร์โมนนะครับเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้หลอกไทรอยด์เนาะเป็นต่อมที่สร้างฮอร์โมนให้กับร่างกายไม่เกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองนะครับไม่เกี่ยวเลย ยี่สิบห้าครับเมื่อเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายร่างกายจะสร้างอะไรมาต่อสู้สร้างแอนติบอดีนะครับแอนติบอดีช่วยสร้างร่างกายเนาะนะครับ ยี่สิบหกครับเด็กหญิงกอไก่ได้รับสาร A อยู่ได้นานขีดใต้นะครับอยู่ได้นานนั่นคือ keyword ละ B ได้รับแล้วอยู่ได้ไม่นานขีดเขาว่าไม่นาน A อยู่นาน B ไม่นานคืออะไรนะครับ A ฉีดปุ๊บป้องกันสิบปีตลอดชีวิตก็ได้เพราะมันคือวัคซีนนะครับวัคซีนเซรุ่ม ฉีดแล้วป้องกันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับงั้นตอบข้อสองเนาะตอบข้อสองนะครับเซรุ่มฉีดหนึ่งครั้งก็ป้องกันได้หนึ่งครั้งเหมือนโดนงูกัดเนาะฉีดเซรุ่มปุ๊บเราโดนงูกัดรอบสองก็ต้องไปฉีดใหม่นะครับไม่ได้มีภูมิคุ้มกันตลอดชีวิตนะได้ครั้งเดียวนะครับที่เราต้องฉีดใหม่เพราะว่าเราไม่ได้สร้างเองนะครับวัคซีนเนี่ยเราเอาเชื้อโรคเข้าไปเนาะร่างกายก็จะสร้างได้เพราะร่างกายก็จะจดจำได้พูดง่ายๆร่างกายก็จะเมมไปละอ๋อเคยได้รับเชื้อโรคเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะจดจำมันก็จะสร้างใหม่ได้แต่เซรุ่มเนี่ยเราเอาภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปแล้วอะฉีดเพื่อรักษาอย่างเดียวเราไม่ได้สร้างเองร่างกายก็จำไม่ได้ไม่มี memory นะครับร่างกายก็ลืมไปแล้วนะครับ แอบต่อไประบบกล้ามเนื้อนะครับ เหลือกล้ามเนื้อประสาท สืบพันธุ์โอเคนะครับการเคลื่อนไหวของสัตว์ที่มีโครงร่างแข็งอาศัยการทำงานส่วนใดนะครับโครงร่างแข็ง นึกอะไรไม่ออกเอาคนละกันคนก็มีโครงร่างแข็งถูกไหมครับอะไรเอาใกล้ตัวกับยามนึกในข้อสอบนะครับโครงร่างแข็งของเราก็โครงร่างแข็งภายในเพราะเรามีกระดูกนะครับดังนั้นเราจะอาศัยกระดูกกระดูกมีสองอย่างกระดูกแกนกับกระดูกระยางแปลตรงตัวเลยแกนคืออยู่ตรงกลางร่างกาย กะโหลกศีรษะนะครับซี่โครงกระดูกสันหลังเราไม่ได้ใช้เคลื่อนที่เนาะเราใช้ระยางระยางคือยืดออกไปแขนขาเรียกระยางนะครับงั้นเราจะต้องใช้กระดูกระยางถูกไหมครับระยางในการเคลื่อนที่ระยางหมายถึงแขนขาและใช้กล้ามเนื้อที่ควบคุมได้แขนขาเรียกกล้ามเนื้อลายต่อข้อสามนะครับกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบอยู่ในอวัยวะภายใน นะครับเช่นกระเพาะอาหารเนี้ยลำไส้ว่าไปกล้ามเนื้อเรียบนะครับเราบังคับไม่ได้อยู่นอกอำนาจจิตใจนะครับนอกอำนาจจิตใจ เหมือนเรากลืนอาหารเข้าไปหลอดอาหารเนี่ยไม่ต้องบังคับแล้วมันบีบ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 กับข้อกับบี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 บอันนั้นเรียกว่านอกอำนาจจิตใจแต่แขนขาบังคับได้อยู่แล้วนะครับอยู่ใต้อำนาจจิตใจงั้นเราใช้กระดูกระยางร่วมกับกล้ามเนื้อลายนะครับกล้ามเนื้อลายในการเคลื่อนที่ ต่อไปนะครับถามเรื่องกล้ามเนื้อข้อไหนถูกต้องที่สุดนะครับกล้ามเนื้อลายอยู่อวัยวะภายในผิดครับ กล้ามเนื้อลายคือแขนขาควบคุมได้นะครับกล้ามเนื้อเรียบอยู่แขนขาก็ผิดอีกแล้วผิดกล้ามเนื้อเรียบอยู่ด้านในนะครับกล้ามเนื้อหัวใจมีลายคล้ายกล้ามเนื้อลายและไม่สามารถควบคุมได้ถูกต้องนะครับกล้ามเนื้อหัวใจชื่อมันบอกละก็อยู่ที่หัวใจแหละ
ใช่
เออแต่จุดเด่นคือมีลายนะมีลายเลยนะครับส่วนข้อสี่ผิดที่ว่าลายกับหัวใจควบคุมไม่ควบคุมไม่สามารถควบคุมได้ผิดกล้ามเนื้อลายต้องควบคุมได้นะครับ อุ้ย ปกติกล้ามเนื้อเราควบคุมไม่ได้แค่ตอนที่เรา reflex เนาะ reflex ก็คือเหมือนเราเหยียบน้ำอย่างเงี้ยมันสะดุ้งขึ้นมาแล้วเราควบคุมไม่ได้มันเป็นอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนะครับการงอแขนเข้าสู่อ่าลำตัวเกิดจากการทำงานกล้ามเนื้อใดอันนี้ต้องถึงเวลาเราออกกำลังกายนะครับหรือเรางอแขนอ่า biceps triceps นะครับเหมือนเราเบ่งกล้ามเนาะแสดงว่าตรงนี้คือด้านบน biceps นะครับมันก็ต้องเราเป็นกล้ามแล้วมันหดถูกไหมครับด้านล่างนี่ตรงข้ามก็คือคลายตัว biceps หด triceps คลายตอบข้อสอบนะครับ biceps กับ triceps biceps ก็คือกล้ามเนื้อสองมัด tri ก็แปลว่าสามกล้ามเนื้อสามมัดนะครับ ข้อสี่ครับการเคลื่อนไหวใดไม่พบในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนึกอะไรไม่ออกคนนะครับ <laughs> เราพยายามนึกถึงใกล้ตัวก่อน มันไม่บอกแล้วสัตว์เราก็นึกถึงคนละเพราะคนมีกระดูกสันหลังนะครับอ่าการเคลื่อนไหวแบบอะมีบาไม่น่าจะมีในคนเนาะแต่มีในเม็ดเลือดขาวนะครับเม็ดเลือดขาวเราอ่ะมันจะเคลื่อนเหมือนอะมีบาเลยครับ กระดึบกระดึบได้ไปกินเชื้อโรคนะครับอันนี้มีนะครับ cilia กับ flagellum นะครับ cilia ขนสั้น flagellum ขนยาวเมื่อเช้าเราบอกเนาะ cilia ขนสั้น flagellum ขนยาว cilia เราเจอในคนคือหลอดลมนะครับเอาไว้กรองฝุ่นท่อนำไข่ของผู้หญิงนะครับ flagellum ขนยาวเจอในหางของสเปิร์มในผู้ชายนะครับหางสเปิร์ม จึงตอบเดือยเดือยเจอในไส้เดือนนะครับเดือยก็คือขนแข็งๆที่ยื่นออกมาของไส้เดือนนะครับขนแข็งๆของไส้เดือนปกติเราไม่เห็นนะเพราะมันเล็กมากนะครับมันเล็กมากมันเป็นใสๆเราจะบอกขนก็ไม่เชิงแต่เราเรียกง่ายๆว่าขนละกันเนาะเราเอาไว้จิกดินเนี่ยเอาไว้จิกดินนะครับมันจะเป็นขนแข็งๆใสๆของไส้เดือนใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ โอเคแอบจบระบบระบบกล้ามเนื้ออันนี้ทำไมอันนี้เร็วจังมีอยู่สี่ข้อนะครับไม่เป็นไรเพราะเราเหลือหลายบทเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเรื่องสัตว์เนาะ อาระบบประสาทอันนี้เป็นเรื่องของอ่าสมองเนาะหูตาจมูกนะครับข้อหนึ่งนายโกศลขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูงหลังจากเกิดอุบัติเหตุเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หรือจะเรียกว่าอัมพาตก็ได้นะครับสมองส่วนใดได้รับการกระทบกระเทือนก็แปลว่าสมองส่วนนั้นต้องควบคุมกล้ามเนื้อลายเหมือนเราจับปากกาเขียนนี้เราใช้สมองส่วนไหนเหมือนไม่ได้คิดนะแต่มันบังคับอยู่นะครับเราเรียกว่า cerebrum นะครับตอบข้อสี่ cerebrum เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการเรียนเนาะการเรียนรู้การรับรู้แต่จริงกล้ามเนื้อลายก็ได้นะครับ อ่ะเรียน รับ ลาย ถ้าถ้าจะจำสั้นๆนะครับผมจะแนะนำให้จำอย่างนี้ครับเรียนรับลายสามรอเลยซีรีนะครับสามรอเรียนรับลายการเรียนรู้การรับรู้ได้ยินเสียง cerebrum มองเห็นจอ cerebrum เพื่อนตดได้กลิ่น cerebrum นะครับลายคือกล้ามเนื้อลายเราบังคับแขนขาได้กล้ามเนื้อลายใช้ cerebrum นะครับ เรียนรับลายเรียนรับลายลายรับเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับได้เหมือนกันเนาะนะครับข้อสองครับคนมีพัฒนาการสมองส่วนใดจะเกิดการเรียนรู้อ่าแน่นอน cerebrum คิดอะไรไม่ออกตอบ cerebrum ไว้ก่อนนะครับข้อใดต่อไปนี้ผิด หนึ่งหูตอนในเป็นที่อยู่ของอวัยวะรับการทรงตัวหูตอนในนะครับเออถูกไหมเอ่ยถูกแล้วนะครับอวัยวะรับการทรงตัวเนี่ยอยู่ในหูนะครับหน้าตาเป็นหลอดรูปครึ่งวงกลมเนาะอันนี้ถามว่าเราจะคุ้นเคยตอนไหนก็คืออาการเมารถเนาะอาการเมารถคือการขึ้นดอยแล้วมันโยกซ้ายโยกขวานะครับมันจะทำให้เราเวียนหัวตอนนั้นเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะรับรู้นะครับการเคลื่อนไหวของศีรษะของเรานะครับเวลาเราเมาหัวเมาหัวดูเมืองเมืองนะเมาหัว <laughs> เอาเวียนศีรษะเนาะเวียนศีรษะก็จะเกี่ยวข้องกับอวัยวะในหูของเรานะครับถ้าว่าง่ายๆมันเป็นหลอดนะครับรูปครึ่งวงกลมสามอันนะครับ วาดก็ไม่เหมือนเนาะ อย่างเงี้ยนะครับข้างในก็มีของเหลวอยู่แต่ว่าถ้าเราเอียงหัวปุ๊บของเหลวก็จะไหลไปนะครับเราก็รู้อ่ะตอนนี้เราเอียงซ้ายอยู่นะเราเอียงขวาอยู่นะแต่ถ้ามันไปไปมาเราก็จะเริ่มเบลอคือเริ่มงงนั่นคืออาการเวียนหัวละเออเพราะว่าอันนี้มันเริ่มรับรู้ไม่ได้ละก็จะเริ่มงงชีวิตนะครับ ท่อยูสเตเชียนติดต่อระหว่างช่องปากกับหูตอนกลางหูกับคอมีท่อหนึ่งท่อเชื่อมกันชื่อยูสเตเชียนนะครับเอาไว้ปรับความดันได้ที่หลังนะครับปรับความดัน อาการที่เห็นชัดก็คือหูอื้อคำว่าหูอื้อคือความดันไม่เท่ากันละนะครับเช่นเราขึ้นดอยนะครับไปเที่ยวดอยเนาะตอนนั้นความดันในหูกับข้างนอกไม่เท่ากันนะครับความดันข้างข้างในมากกว่านะครับมันก็เลยดันออกไปนะครับถ้าจะนึกง่ายๆก็จะบอกเด็กว่านึกถึงซองขนมเนาะเราไปซื้อถุงเลมาเซเว่นนะครับแล้วเราไปเที่ยวบนยอดดอยซองขนมต้องเป็นไงครับพองหรือแฟบเอ่ย พองออกเนาะเพราะว่านะครับความดันบนยิ่งมันอยู่ที่สูงมาความดันอากาศจะยิ่งลดลงเนาะแต่ว่าความดันในถุงขนมมามากกว่าก็เลยดันออกไปก็เหมือนหูเราความดันในหูมันมากมันเลยดันเยื่อแก้วหูออกไปมันก็พองเหมือนถุงขนมเลยเราก็เลยได้ยินเสียงไม่ชัดนะครับการแก้ปัญหาหูอื้อก็ทำไงครับ <laughs> เวลาเราขึ้นดอย เคี้ยวหมากฝรั่งเนาะนะครับอ้าปากหรือหาวก็ได้พูดง่ายคือให้เราขยับปากเพื่อให้ท่อมันขยายอากาศจะได้เข้าไปแล้วขึ้นไปที่หูมันก็จะปรับความดันได้นะครับตึ๊ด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 นะครับ แต่บางทีก็ค้างผมเคยขึ้นเครื่องบินแล้วลงมาบน เราสนามบินแล้วไม่หายอ่ะเป็นชั่วโมงนึงนะครับส่วนใหญ่เครื่องเล็กอาจจะมีปัญหาเนาะมันปรับความดันไม่ค่อยดีนะครับหูอื้อว่าปวดเคยเป็นครั้งนึงแล้วมันปวดมันหูจะแตกเลยอะที่บนเครื่องบินกำลังลงอ่ะ มันไม่หายด้วยนะครับ การได้ยิน cerebrum cerebrum เรียนรับรายการรับรู้ได้ยินเสียงใช้ cerebrum นะครับข้อที่ถูกนะครับ ข้อสี่กระดูกหูชิ้นที่ติดกับเยื่อแก้วหูมีลักษณะคล้ายโกลนมาจำกระดูกค้อนทั่งโกลนได้เนาะมันก็จะเรียงจากข้างนอกเข้ามาข้างในค้อนทั่งโกลนแล้วค่อยนะครับแสดงว่าสิ่งที่อยู่ติดกับเยื่อเนี่ยคือต้องเป็นกระดูกค้อนก่อนครับกระดูกค้อน แล้วค่อยไปทั่งแล้วก็โกลนโกลนนี่คือข้างในสุดนะครับค้อนทั่งโกลนงั้นต้องตอบค้อนข้อนี้ผิดนะครับตอบสี่ ค้อนทั่งโกลนคำว่าโกลนก็จะบอกไงมันคือเหมือนที่เวลาเราขี่ม้าเนาะมันจะมีที่เหยียบเอาวางเท้าอะเรียกว่าโกลนม้านะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับว่าไม่เป็น อย่างเงี้ยครับไว้เหยียบเท้าเรียกว่าโกลนและกระดูกเราก็จะคล้ายๆหน้าตาอย่างนี้นะครับข้อสี่ครับเมื่อถูกตีเข้าจากข้างหลังนะครับสมองจะ ผิดปกติด้านไหนมากที่สุดอันนี้ต้องดูในละครเราจะนึกออกนะครับเวลามาหน้าสามมาใส่ปุ๊บเรียบร้อยนะครับเราเป็นไงครับตาบอดนะครับมองไม่เห็นเลยก็จะเป็นด้านการมองเห็นนะครับส่วนที่จะรับรู้ใน cerebrum เนี่ยข้างหลังเนี่ยจะรับรู้การมองเห็นนะครับ มีโอกาสตาบอดได้ข้อห้าครับส่วนประกอบของเซลล์ประสาทที่รับกระแสประสาทชื่ออะไรนะครับ เออมี ตัวรับกับตัวส่งเนาะเซลล์ประสาทเราว่าง่ายๆครับเหมือนรูปพระอาทิตย์